คักแท้เนาะ
อื้อหือ เลิกงานพอดี ครับสวัสดีครับ
ว่า
เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่เช่นเดิมเช่นเคยครับ
มนุษย์ต่างดาวเลิกงาน
โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเป๊ะๆ แต่ ทำไมมืดเร็วจัง <laughs> โอ้ ครับวันนี้ได้รับภารกิจไปที่ โลตัสสระบุรีใช่ไหมเสีย วันนี้รถรับพิเศษ
อ๋อมันก็ไม่เลี้ยวกันไปนะ
โลตัส สระบุรีครับนี่ ครับของเราก็ ขึ้น เรียบร้อยแล้วครับนี่ คุมผ้าอย่างดีกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หายห่วง เราจะ ไปถึงนู่นประมาณสองทุ่ม นัดส่งสินค้ากับโลตัสนะครับ สามทุ่มครับ แต่ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ <laughs> กว่าจะได้ออกจากโรงงานก็ รถติดจังเลย เป็นเวลาเลิกงานพอดีครับตอนนี้ครับ ครับไปเรื่อยๆถึงตอนไหนลงตอนนั้นครับ แต่ตอนนี้มาเบิ่งบรรยากาศก่อน เราจะเลี้ยวไหนก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวให้เขาจะไปก็ไม่โอ้
โอ้
จะ
ยพวกมึงเนาะ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศเรื่องงานจะวุ่นวาย
กูก็ไม่เคยออกตอนห้าโมงวันนี้คือรถติดปะนี้
กินแล้วเรื่องงานพอดี โซซีเฮฮากันเลย
กดดิ กิ่งแก้วดูดิเป็นยังไงถนน
เป็นยังไงครับตอนนี้ หนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ออกไปไหนเลย โอ้โหถนนบางนา ท่าอากาศสุวรรณภูมิลาดกระบังตรงไปวะดิแต่ตอนนี้ เวลา
หมุน
ห้าโมงสี่สิบครับตอนนี้เวลาห้าโมงสี่สิบ นี่ครับห้าโมงจะสี่สิบแล้ว แต่ตอนนี้ ไฟแดงแจ๋เลย
อะไร
เฉียบไปนี่ได้เฉียบนี่แทรกมา รถติดขนาด
ใครบีบแต่
คันนู้นไอ้ไอ้เก๋งอะ
มันเสียบออกเหรอ
อันนี้เสียบออกมาปาดหน้าวันนี้ระดับมาผ่อน
เออ
โอ้นี่แหละครับเวลาเลิกงาน ฝนก็ลิ้นลิ้นพร้อม ติดยาวเลยบัดเนี่ย โอ้โหครับเบนซ์คันนี้ สวยสุดยอดยกสูงเข้าไร่เข้านานี่แหลมเลยครับนี่ ใครสนใจมาซื้อได้นะฮะ อืม
บ้านใครน้ำท่วมมาซื้อเลย
เออ ขี่เข้าไร่เข้านานี่มันน่าจะมันดีเนอะ
ติดคือเขา
ล้อใหญ่ยกสูงเลย
ทำไมใกล้กันแท้
อ้าว เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหตุการณ์ที่บางนาตราด
หรือเขารักกันเอ้ยไม่ชนไม่ชน
รถ ชนกันหรือเปล่าหรือยังไงครับเนี่ย
เขารักกัน
โอ้โห
จอดใกล้กันแท้
นี่นะครับฝนตกแล้วก็
โอ้มันติดรถจอดโอ้โห
ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
โอ้ตาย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 ดู
ฝนยิ่งตกรถยิ่งตกยิ่งรถยิ่งเยอะ แดงเปื่อนเลยพี่น้องเอ้ย เยอะจัด โอ้โห นี่ขนาดห้าโมงสี่สิบห้านะครับ ยังไม่มืดเลยครับนี่ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบห้า ฝนก็ตก รถก็เยอะ เนี่ย ถนนบางนาตราดดูดิ
บางนาตราดจริง
โอ้โหเรียบร้อยครับตอนนี้จะถึง
ยูเทิร์นไม่ได้แล้วข้างนู้นมันติด
เออ
เนี่ยไอ้ที่ติดนี่เพราะว่า
ฝั่ง ฝั่งนู้นก็ติดนั่นน่ะ
เออ ไม่ใช่เพราะว่ารถมันยูเทิร์นไม่ได้ที่ติดเนี่ยรถมันขึ้นสะพานแล้วมันลงไม่ได้ไงเนี่ยมันก็เลยติด
นู่นน่ะเออมันสะสมมายาวแถวนี้เลยน่ะ
ใช่ใช่มันก็เลยติดเลนนี้ไง
เอา
เพราะข้างนู้นมันติดอ่ะมันไม่ขยับเลยไม่ติดได้ไงรถออกกิ่งแก้วไม่ได้
โอ้
รถไปกิ่งแก้วก็ไม่ไปเสร็จ
ดูครับดู
เราโล่งพอเลยมาแล้ว โอ้
อีเกียเขาว่าอีเกีย <laughs> อีเกียมาถึงอะไร อีเกียก็คือมาถึงค้างคราว <laughs> ไม่ใช่เชีย
อืม
ขึ้นแล้วขึ้นทางด่วนแล้วเราดูว่าทางด่วนเราจะติดไหม ครับ อืมบาดขอบคุณครับพี่น้องเบิ่งดูหุ่นแดงจันทร์ผ่านอยู่
เข้าบางนา
โอ้ โอ้ ด่วนบางปะอิน เริ่มทยอยตีเตือนได้เลยเนาะ กลับบ้านเรื่องงานครับห้าโมงจะหกโมงแล้ว ห้าโมง ห้าสิบสามนาทีณเวลานี้แต่มืดตึ๊บตอนนี้ ไปครับจุดหมายปลายทางของเราวันนี้ไปที่ สระบุรี ถึงตอนไหนก็ ทำงานตอนนั้นครับ บ่เร่งรีบ นี่นะครับบนถนน ฝนตกรินพรำพรำ
อืม
มาดูครับว่าวันนี้เราจะน้ำหนักเท่าไหร่ ถึงตาชั่งแล้ว ขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนว่า วันนี้น้ำหนักจะเท่าไหร่เอ่ย แตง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 ครับนี่โอ้โห
สิบเอ็ดเลยวะ
สิบเอ็ดตันเลยเหรอ
โอ้หนักเท่าไหร่
อ๋อวันนี้ บรรทุกมาสิบเอ็ดตันเลย
เฮ้ยเกินนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
คือ เหมือนไม่หนักโอ้
ปกติเก้าตันแปดตันเก้าเก้าตันวันนี้มาสิบเอ็ดเลยเหรอ
อ๋อ มันก็อาจน้ำหนักเกินดิถ้าสิบเอ็ดอ่ะ
เต็มเลยครับวันนี้สิบเอ็ดตัน โอ้โห
เอาคิดดิรถสี่ตันหก
อ๋อดูครับน้องอันนี้พอมินบุรี
รถเทพวะ
โอ้โหแดงเผือดเลยตอนนี้ ใครหลีกได้เลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับนี่ เข้ามินบุรีพี่น้องเอ้ย คุณ แดงเผือกเลย อาด แดงเผือดเลย
ติดด่านนี่
เดี๋ยวนี้ด่านทับช้างครับนี่
จ่ายตังค์
แดงเผือก แยกรามคำแหงเสรีไทยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เวลาหกโมง มีแต่ตูดแดงๆเลย ติดใจตังค์มาเนาะเนี่ยยังไง
จ่ายตังค์อะไร
เออ
รวยอยู่คนเดียว
รวยอยู่คนเดียวครับ คิดดูครับคันละ
<laughs> คนเก็บเงิน
คิด
ทางด่วน
คิดคันละสามสิบบาท จะดูได้กี่สิบล้าน
หมดถนนเนี่ยเนาะ
เออ ผมมาหายืนเก็บคันละสิบบาทสิบบาทนี่ก็ได้หลายเลยนะ
เออ
ขอวันหนึ่งครับวันนี้ อืม
เอ้า เอ็ม โฟร์ คือติด
อย่า
สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ร้อยล้าน
ถึงแล้วครับจุดหมายปลายทางของเรา โลตัสสระบุรีหลังจากออกมาจากบ้าน ห้าโมงเย็นตอนนี้ จะสามทุ่มแล้วครับ สองทุ่มห้าสิบสองนาที ถึงจุดหมายปลายทางของเราครับนี่ครับโลตัส มาดูว่าเราจะ ลงสินค้าอะไร ลงตรงไหน
โอ้มันสร้างใหม่นี่ว่ะ
ยังหาที่ลงไม่ได้ แทน ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับโลตัสสระบุรี นี่ครับ ออกมาแต่บ้านแต่ห้าโมงเย็นตอนนี้สามทุ่มพอดี ฝนตกตลอดทางรถก็ติดฝนก็ตก แต่เรามาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยครับ จะลง ตอนไหน เรายังไม่รู้นะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดตันโอ้โห งานใหญ่งานหิน เหนื่อยอีกแล้วคืนนี้ มาสองคนด้วย อืม ครับอีกสักครู่เจอกันครับ นี่ครับงานมันนี่ หกเกรด เต็มเต็มครับยางประมาณสองสามร้อยเมตรโอ้โห หกเกรดเต็มเต็ม อืม มางานสบายหน่อยไหมนักอีกก็เก่า หกเกรดเต็มเต็มครับเป็นกระเบื้องยางครับนี่ กระเบื้องยาง นะครับเบื้องวิธีการทำงานของเรา ทำยังไงต่อไปรอดูครับ เต็ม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  โอ้โห นี่ครับบรรยากาศในงาน รถรถประจำตำแหน่ง เรียบร้อยครับผมตอนนี้เก็บ ส่งงานเก็บของ ตอนนี้ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านเรียบร้อยส่งงานเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ หกเลทสิบเอ็ดตัน สองคน ตอนนี้เรียบร้อยครับ เก็บของขึ้นรถ ทำความสะอาดรถกลับบ้านมาเด้อ ตอนนี้ก็เวลา หกทุ่มครึ่งครับ หกทุ่มครึ่งแล้ว อ่า เก็บของครับผมเก็บของเก็บของกลับบ้านครับผม